วางน้องหมีให้ผมก่อนนะฮะ มาเลยครับ ขอไม้ด้วยขอไม้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆก่อนเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ขออนุญาตเข้าสู่การประมูลเสื้อ เอาละมาเลยฮะสตาฟ เสื้อ3ตัวเป็นลายเซ็นของน้องๆ SS1 อาถือที่ ช่วยกันประมูลนิดนึงนะฮะเพราะเงินเหล่านี้เนี่ยจะเอาไปมอบให้กับเด็กพิการซ้ำซ้อนในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตลงไปข้างล่างแล้วกัน ดูไร้ค่าเบาๆนะฮะครับไม่เป็นไรฮะอยู่นั่นแหละเอาละขออนุญาต ใครที่ ให้ตัว พร้อมกับหอมแก้ม หอมแก้มพิธีกรนะฮะก็ไม่ได้หรอโอเคฮะเริ่มต้นที่ตัวละ500 บาทยกมือ1ครั้งขึ้น500ใครให้เยอะที่สุด3คนนะฮะมารับเสื้อพร้อมถ่ายภาพและจูบ ปากพิธีกรนะฮะอันนี้อาจจะไม่ได้ราคาเพราะจูบปากนี่แหละนะอ่ะพร้อมแล้วนะฮะ500 บาทเริ่มเลยมาใคร 1,000 ครับด้านหลัง 1,000 บาทครับใครให้มากกว่า 1,000 ครับเชิญ 1,000 ครั้งที่1นับถึง3นะมีไหม 1,500 1,500 บาทครั้งที่1ครับ ไว้ทำบุญนะทำบุญ 1,500 บาทครั้งที่2 2,000 บาทครับด้านหลัง 2,000 บาทครั้งที่1 2,000 บาทครั้งที่2มีอีกไหม3คน ฮะเท่าไหร่ 2,500 2,500 ครั้งที่1ครับ 2,500 ครั้งที่2 3,000 บาทครับ 3,000 บาทครั้งที่1 3,000 บาทครั้งที่2มีไหม อะไรย้ำมา love you อะไรล่ะไม่ love you ด้วยเท่าไหร่ 3,500 ผู้บริหารแรงนะฮะ 3,500 3,500 บาทครั้งที่1ครับ 4,000 4,000 บาทครั้งที่1 4,000 บาทเท่าไหร่ฮะ 4,500 4,500 บาทครั้งที่1ครับ 4,500 บาทครั้งที่2โอ้ยจริงอ่ะ 5,000 5,000 ครั้งที่1ครับ 5,000 ครั้งที่2เท่าไหร่ 5,500 อุยตาย 5,500 ครั้งที่1 5,500 ครั้งที่2และ 5,500 ครั้งที่3เชิญเลยครับมาเลย1คนและ 4,500 เชิญด้านนี้เลยน้องเสื้อแดงครับเสื้อแดงจ๋าโลกน้องจ๋าจุ๊จุ๊น้องด้วยนะฮะ 4,500 นะฮะเชิญเลยครับและ 4,000 เมื่อกี้เป็นใคร 4,000 มาเลยครับ 4,000 อีกคนหนึ่งด้าน 4,000 ใช่ครับถูกต้องครับ3ท่านนะฮะบนเวทีเลยครับเดี๋ยวให้น้องๆกัดหูเลียหู แล้วก็มอบเสื้อกันเลยสามคนเชิญเลยนะครับฝั่งไหนอ่ะมายังไงอ่ะ เจ้าที่มาเลยนะฮะมามอบกันตรงนี้เลยนะฮะตอนนี้ยอดมี 5,000 บาท1ตัว 4,500 1ตัวเป็น 9,500 แล้วก็มี 4,000 บาทอีก1ตัวเป็น ตกเลขซะด้วย 13,500 บาท เอาละแต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนได้กล่าว ฝากและเขาเรียกว่าขอบคุณในส่วนของแฟนคลับทั้งหมดที่มาด้วยฮะพี่เงินลองพูดซิเชิญครับอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆติดตาม Love Sick ซีซั่น2เร็วๆนี้นะฮะ on air ในปลายเดือนเมษายนเชิญครับ
ครับก็อยากจะฝาก Love Sick ซีซั่น2นะครับ ไว้กับทุกคนเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชม Love Sick ซีซั่น2ประมาณเดือนพฤษภานี้ก็ได้ติดตามชมกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นออกัส
ครับก็เช่นเดียวกับเงินนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคน แล้วก็อยากจะให้ติดตาม Love Sick ซีซั่น2นะครับ เพราะว่า กัดกับเงินก็เล่นกันเต็มที่มากๆ
ต่อไปฝั่งนู้นเชิญเลยครับต่อไปเลยครับ ใครเอกไพอาก่อนไพอาก่อนนะฮะเชิญครับ
ค่ะก็ฝากติดตาม Love Sick Season 2ค่ะ วันที่ 10 พฤษภานี้นะคะ ก็ติดตามว่ายูริจะเป็นไงบ้างในซีซั่นนี้นะคะ
เอานะครับต่อมาเป็นฝั่งนี้กันดีกว่านะฮะ อาจารย์ธนุก่อนก็ได้เชิญเลยครับท็อปแท็บท็อปแท็บท็อปแท็บก่อนท็อปแท็บ
ก็ครับผมก็ขอฝาก Love Sick ซีซั่น2ไว้ด้วยนะครับผม
แค่นี้สั้นมากต่อไปเชิญครับ
ขอฝากซีซั่น2ด้วยนะครับพวกเราจะทำเต็มที่ครับ
ใครอีกใครอีกใครอีกใครยังไม่พูดใครไม่พูดนะ เอานี่ก่อนเอาซิงก่อนซิงก่อนซิงเชิญครับขอไมค์ทางนี้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตอาจารย์พูดนิดนึงครับจะได้ครบๆคนนะฮะเดี๋ยวงอนนะฮะ
ก็ ฝากติดตาม <laughs> ฝากติดตาม Love Sick Season 2ด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีงานก็ฝากงานร้องเพลงด้วยครับ
โอ้ขายของไปอีก ต่อไปกันสมายฮะเชิญครับกันสมายครับ
สวัสดีครับ กันสมายครับผม ก็ ฝากงานร้องเพลงของเราทั้งคู่ด้วยครับผม
บ้างไหมฮะออก
หากินได้อยู่อย่างเดียวครับผม
ต่อไปพี่กัปตันก่อนกัปตัน
ก็ อยากขอขอบคุณทุกๆคนก่อนเลยนะครับสำหรับความสุขที่มอบให้พวกเราทุกคนนะครับ ทั้งพี่ๆผู้จัดพี่ๆทีมงานแล้วก็น้องๆซีซั่น2และพวกเราเองด้วยครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับผมที่ให้เรามากถึงขนาดนี้นะครับผมถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีพวกเราครับ
โอ้ สุดท้าย ไว้ครับ
ก็วันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะครับ อย่าลืม
แค่นี้เหรอ
Love Sick นะครับซีซั่น2ก็ฝากด้วยนะครับอย่าเพิ่งมีพีเราเป็น
นะฮะแล้วต่อไปมีไหมอ่ะ หมดแล้วนี่พิธีกรคนเดียวอ่ะตอนนี้นะฮะขออนุญาตให้น้องๆนะฮะเดินเอาของไปเก็บแล้วกลับมาอีกทีนึงฮะเชิญเลยครับเพราะของเยอะเหลือเกินนี่ให้ใครจ๊ะไทอา ไปเก็บก่อนนะ เอาตอนนี้ขอเชิญผู้ที่ร่วมประมูลทั้ง3คนบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วย ถือว่าเป็นผู้ใจดีและใจบุญของวันนี้นะที่ร่วมมอบเงินให้กับน้องๆที่การซ้ำซ้อนซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการมอบอีกครั้งหนึ่งสักครู่หนึ่งนะฮะเชิญเลยครับมีใครบ้างเอ่ย มี ตัวแทน1คนแล้วก็อีก2คนไปไหนจ๊ะ2คนที่ 5,000 หายไปไหนจ๊ะ 5,000 โอเคงั้นเอาคนนี้ก่อนดีกว่าน้องๆเอามาแล้วมาแล้วครบแล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็เชิญน้องๆซีซั่น1ทุกคนมาเลย ครับ เชิญนะฮะ อ่ะ มอบเสื้อ มาเลยครับทุกคนนะฮะตอนนี้คนแรกขอเป็นคุณพี่ 5,000 บาทก่อนนะฮะ 5,000 บาทคันไหนฮะ 4,500 อันนี้อะไรฮะ 4,000 อันนี้ครับคุณพี่ 5,000 คุณพี่ 5,000 โอเคเชิญ 5,000 ครับ 5,000 4,500 แล้วก็ 4,000 นะฮะเชิญครับอ่ะเดี๋ยวเอามาใกล้ๆกันนิดนึงใกล้ๆกันนิดนึงนะฮะชิดๆชิดๆนึงครับโอเคถ่ายภาพถ่ายภาพขอเสียงปรบมือนะฮะกับยอด 5,000 บาท อยากจะกัดหงกัดหูก็ได้นะฮะตอนนี้นะฮะ ต่อไปนะครับพี่อะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ หน้านะครับรับไปคนนี้ 4,500 บาท ต่อไปนะฮะ เป็น 4,000 บาท จริงๆแล้วต้องมีการจับรางวัลแต่ว่าคงไม่ทันนะฮะเพราะเวลามัน ขออนุญาตเก็บรูปนิดนึงนะฮะนักแสดงแบ่งครึ่งๆขออนุญาตไป3ก้อนนะฮะก้อนที่1ก้อนที่1ก้อนที่2อยู่ตรงนี้ครับและก้อนที่3นะฮะน้องๆชิดๆเลยครับผมชิดๆถ่ายภาพนะฮะ ถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ เอาละขอบคุณกับทั้ง3ท่านนะครับเดี๋ยวการจับรางวัลจะมีการจับอีกสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้ขอบคุณกับน้องๆซีซั่น1พักผ่อนกันเลยขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ
ครับครับครับ
เอาละ ต่อไป